ต่อสายสิญจน์นั่งได้สบายๆ
ให้มีจิตใจ เป็นเมตตาบารมี เรามาประกอบพิธี พิธีก็คือการกระทำ พิธีสมัยโบราณนั้น การสวดภาณยักษ์นั้นไม่สามารถที่จะมาสวดให้ญาติโยมหรือเข้ามาพิธีได้ ห้ามสวดในสถานที่ต่างๆอานาปฏิยสูตรนี่สวดในในสมัยก่อนสวดเฉพาะในบรมราชวังในพระราชฐานเท่านั้น
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะทุกท่านนะที่มาในงานบุญวันนี้เนาะนะฮะเดี๋ยวพอเสร็จพิธีมืดๆนะฮะตรงมุมนี้อาจารย์มีพระกิ่งนะเป็นเนื้อนวโลหะแจกฟรีหนึ่งพันองค์นะแล้วก็ปฏิทิน ประจำปีหกสิบนะครับ สามร้อยแผ่น แล้วก็มี นะแล้วก็มีอะไรอ่ะพระทันใจหรือว่าเทพทันใจอีกสามร้อยองค์แจกฟรีแต่ว่าต้องเสร็จพิธีเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพอพระท่านทำพิธีแล้วเนี่ยเราตั้งจิตอธิษฐานให้ดีโทรศัพท์ปิดมือถือให้เรียบร้อยก่อน นะปิดเสียงให้เรียบร้อยก่อนนะครับให้มันเกิดเป็นสมาธินะฮะนึกในใจข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้จะได้เกิดเป็นบุญบารมีนะทำใจให้สบายลูกผัวเมียทิ้งเอาไว้ที่บ้านก่อน เอาบุญก่อนรับบุญก่อนรับสิ่งดีๆก่อนนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยใครเป็นแฟนรายการโทรทัศน์ของอาจารย์บ้างแต่ยกมือหน่อยดิ น้อยจังเห็นไม่ชัด เออ เรามาเพื่อ คือมาเพื่อ นะอย่าลืมนะอะไรที่เราทำแล้วเป็นบุญเนี่ยสี่ช้าห้าสิบร้อยสองร้อยทำเลยตรงนี้จะเกิดเป็นบุญต่อเนื่องนะครับอาจารย์เนี่ยมาช่วยวัดหลักสี่ปีนี้เป็นปีที่สองทำทุกอย่างด้วยใจเหนื่อยมากแต่สู้ แล้วก็บอกก่อนว่ามาทำตรงนี้เนี่ยเพื่อแจกนะแจกของเนี่ยเป็นทานบารมีนะแล้วก็เดี๋ยวใครรับขันครูทำบุญอะไรเสร็จเรียบร้อยหาที่นั่งให้เรียบร้อยนะครับนั่งให้เรียบร้อยคุมใครคุมมันเลยเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เออเจอเศษขยงขยะ อะไรเนี่ยเก็บที่ได้เรียบร้อยเลยนะเมื่อเสร็จพิธีแล้วเนี่ยพระจะได้ไม่ต้องเหนื่อยก็ไม่ต้องสร้างกรรมต่อเนื่องนะครับอันนี้ทำให้เรียบร้อยเลยนะฝากไว้นิดนึงเนาะนะฮะ อ่าแล้วก็อีกหนึ่งงานจะลืมจะ อีกหนึ่งงานพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเวลา สิบโมงเช้าที่บ้านอาจารย์เนี่ยแจกท้าวเวสสุวรรณขนาดตั้งบูชานะฟรี ห้าพัน องค์ โอ้ยใครไม่เอาที่โง่มาก ขอบอกนะแล้วก็ปฏิทินอีก ห้าพัน ฉบับ แจกให้สนั่นไปเลยเพราะว่าเป็นโรคจิตชอบแจกนะก็อย่าลืมนะพรุ่งนี้สิบโมงเช้าไปที่บ้านอาจารย์ช้าอดหมดผิดหวังเพราะว่าคงไม่มีใครมาแจกท้าวเวสสุวรรณสี่ห้าพันองค์หรอกนะขี้เหนียวทั้งนั้น อยากรวย อยากถูกหวย อืม นะทำไปเลยบุญเท่าไหร่ทำไปเลยตามอัตภาพตามกำลังศรัทธานะฝากไว้แค่นี้เองนะครับ
วัดแล้วก็ถวายพระ ที่ท่านมาทำพิธีสวดให้เรานะโยมนะพระคณาจารย์ ทั่วไปก็จะมีรูปอาตมาไม่ได้มีรูปอะไรนะโยมนะ ตั้งใจทำให้โยมจริง ฉะนั้นโยม บางท่านยังไม่มี นะโยมนะเพราะว่าโยมเห็นเครื่องไหว้เนี่ย ไม่ใช่บาททุกบาทนะโยมนะ เป็นหมื่นนะโยมนะ เข้าไปข้างในได้โยมเข้าไปข้างใน ส่วนโยมปีชงนะโยมนะปีชวดปีนี้ชงเต็มเต็มเลย ส่วนโยมปีเถาะปีมะเมียปีละกา
เออเขาเรียกว่าชำระหนี้สงฆ์เราเข้ามาวัดมาขี้มาเยี่ยวมาขากน้ำลายมาเดินมาสลัดอะไรหล่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเงินเนี่ยทำบุญซะใช้หนี้สงฆ์ไม่เป็นบาปเป็นกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราหมดอย่างอื่นเราหมดได้มาทำบุญทำกุศลกันเพื่อความสุขความเจริญของวัดหลักสี่ของเราเพราะฉะนั้น
สระนังคัจฉา มิ
พุทธังสรณังคัจฉา
ธัมมาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
กาเมสุ
ตุ เทวตา สัทธัมมา คาถาส ราชาสเส นันสพันธุ นาริตา ปริตา นุ ภาว สัทธา เม ตารุวนาคาเน เฮ หะวะตุมิเท เต ภูมา จยันตุเท วา ชาระคลวิสเม เฮียกกันตะพนาคา อาวาอา หลวงพ่อ ท่านสมภารวัดหลักสี่ทุกทุกพระองค์ ที่ดำรงปกปักรักษา ในสถานที่นี้เพื่อเป็นประธานและเป็นสักขีพยาน ในส่วนบุญญาราศี ที่ข้าพระเจ้าทั้งหลายได้กระทำในครั้งนี้ ให้สำเร็จรุ่ล่วง โดยพอเพียงกันการบัดนี้แสดงความสวัสดีเจริญศรีการมาบอกอเนกข้านอกพระธรรมสำหรับการจากมืดมนสิ้นจะหมดพ้นวิจิกิจฉานำมาซึ่งสิริสวัสดิ์แก่สัพพสัตว์ในไตรภพหนึ่งข้านกในพระสงฆ์ผู้จำนงธรรมทายาทแห่งมุนีนาถจอมกัน ใจประพฤติอยู่ ในหมู่มนุษย์ชาติมากว่าเทพเห็นผิดจงมีจิตกรุณาการอันหนึ่งเลยจงเสวยสิริสวัสดิ์สุขโสมนัสปาโมทจนหมดทั่วโสดจงมาดลบันดาล แก่ญาติโยมสาธุชนทุกท่านอย่าด้วยเตชะ กาอาหารบรรลือฤทธิ์ ทาวิรูปังอัลสถิตนาอานปะอิมมาทิตมีผู้เปรียนาอาอันเลือกฤทธิ์เป็นบริวารเกียรติทารุโอกระบาลอุเวรุราอา ผู้ทรงมาหิทธิอำนาจอยู่ณอาอุดรมีผู้อสุติกรอันเหล่ายักษา ท่านมีมาหิทธิศักดาเป็นบริวาร จัตุ โร เต มหา ราชาขออัญเชิญสี่เท้าจตุโลกวาจาตุมหาราชผู้มียศและอำนาจจันทลนา อนุรักขันตุ จงตามรักษา ปวงสัตตบุรุษพุทธบริษัทผู้มาประกอบพิธีกุศลวัดครั้งนี้ให้ ประสบความสวัสดี นิลา โลกเจริญสุขนฤสุข พอหยุดเลยหยุดเลย ไม่ต้องแจกหยุดแล้วพอแล้ว หยิบคนละสิบตังค์ยี่สิบตังค์คนอื่นเขาไม่เป็นอย่างนี้ ทำนิสัยเสีย เออ เราคนไทยแต่ภาษาพุทธทำไมอย่างนี้ ทำเป็นเปรตเลยอ่ะเข้าใจไม่เปรตนะ โอ้โห ควรจะไม่ได้ ขอคนละอันพอ เออโอเคอย่าไปแย่งมันทำไม
อย่าวนนะครับอย่าวนนะครับแบ่งคนอื่นด้วยนะครับ
ได้แล้วออกเลยนะคะอย่าวนนะอย่าวนนะได้นะ เอาไปหน่อยไปหน่อย ก็สามแล้วก็สาม รอแล้วเดี๋ยวที่บ้านสิ บ้านบ้านดีดิ เอาพา
ก็ง่ายก็ได้ทุกคนเลยครับ
ใครจะแพ็คพระแพ็คตรงนั้นแพ็คพระ อ่าได้ออกเลยไปไปหน่อย เร่งเวลาหน่อยเร่งเวลาหน่อย
รับเลยครับแบมือเลยครับ
อาจารย์คะได้ค่ะคิดถึงค่ะ นี่น่ารักเลยเอาลูกเออเอาตายแล้วอ่าอ่า ปฏิทินหมดแล้วครับสามร้อยแผ่น
ที่บ้านครับพรุ่งนี้ที่บ้านจะได้
ว่าแล้วเชียวเอาแถวตั้งนาน หมดแล้วครับไปเอาที่บ้านครับเพราะผมเอามาแจกที่สามร้อยเอง
เดินครับเดินครับได้แล้วเดินครับ
อ้าวไวจ้าไวเลยเร็วเร็ว
เอาไวไวหน่อย พอได้แล้วช้าจังไวหน่อยไวไวหน่อย เดินครับเดินครับไปแล้วเดิน ไปครับไปครับ เร็ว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 
อันนี้เทพทันใจอันนี้เทพทันใจเออเนี่ย work เทพทันใจ
เดินครับเดิน
เออ
เดินเดินไปไวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินครับเดิน ครับครับเดินครับเดิน ได้แล้วเดินครับ
จำได้
อ่ะเดินไวๆหน่อยน้องหนูเย็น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  ไว้นิดนึง
เออใส่ลังเลยใส่ลังเลย นี่ข้าวอย่าลืมข้าว อ้าวอ้าวได้ไหม
ครับได้แล้วเดินครับได้
นี่เพื่อ
นี่
คือเพื่อ
นี่นี่
ผู้ตายแล้วชีวิต
เดินครับเดิน
อยู่ถึงได้กระหน่ำหน้าอย่างนั้นเลยแดกของมันมาน่ะเนยทั้งนั้นแหละแหละ
ไวๆหน่อยไวๆหน่อย เดินครับเดิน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  ครับได้แน่
ข้าวไม่ใช่เหรอเออเก็บเลย ไปเลยจ้า
เดินครับไปครับเดินครับ เดินครับ
เด็กไม่ต้องก็ได้องค์นึงละเหมือนกันละเออให้ผู้ใหญ่บ้าง
เดิน เดิน
พ่อจะถามด้วยนะลูกนะ
เดินครับเดินครับ เดินครับ
โหเรียกตาโหดมากเลยอ่ะ สี่สิบกว่าเอง
เอาเอาได้แล้วออกเลยค่ะออกเลยค่ะ
ข้าวไวจ้ะ ใส่แล้วดีไหมพุทธ ดียังไงคะพุทธผัวไม่ด่า ผัวให้ตังค์ใช้ อ้าวไวเลยเร็วเออ ไวเลยจ้าไวเลยไวเลย ไวเลย
ตามนี้เลยครับเดิน
ไวเลยจ้าไวเลย
เดินตรงเลยตรงเลยครับตรงเลย
เอ้า